สวัสดีครับ อยู่กับช่องนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand Channel นะครับผม วันนี้ก็ เป็นวันที่สองมกราคม ปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม สวัสดีปีใหม่กับพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับผม ปีใหม่อยู่อิสราเอลกับบ่มีหยังครับเฮ็ดงานแล้วก็นอนครับผม วันนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับบ่าวธนาเราสิพามาเฮ็ดหยังนะครับเฮ็ดงานหยังมื้อนี้ เป็นมื้อแรกในการทำงานของปีใหม่นะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม ก็ปีนี้ก็น่าจะ มีแนวโน้มว่าสิดีขึ้นนะครับ <coughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆคือฝนสิตกครับแต่อาจจะบ่ตกนะครับ ผมก็สิพามาเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับผมมื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบแล้วครับ มาครับสิว่าเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวบ่าวธนาพามาเบิ่งนะครับเด้อ ครับผมก็อยู่หม้องเดียวหม้องเก่านี่แหละครับสวน ไม้ประดับ ในประเทศอิสราเอลครับผมมื้อนี้ก็สิเป็นการ วางสายน้ำครับ สายน้ำหยดครับผม สายน้ำหยดนี่ก็สิ นี่ครับเพิ่นสิตีแปลงครับ ผมก็บ่รู้ว่าเอ่อนายจ้างเลาสิเลาสิปลูกหยังนะครับ แต่ว่าเลาบอกให้ ต่อสายยางครับไว้ครับ ต่อสายน้ำหยดเนาะนี่จะเป็นสายน้ำหยดนะครับ แบบชนิดแข็งครับ นี่ก็สีใช้ได้ ได้โดนนะครับ อายุการใช้งานก็จะโดนนะครับ ปลายปีนะครับ นี่ครับก็จะมีหูหยดนะครับ นี่นะครับ จะมีหูครับ ของความยาวของความห่างของหูแต่ละหูนะครับก็ สิห่างกันประมาณยี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้ ห่างกันยี่สิบเซนท่อตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณ ขนาด น่าจะขนาดสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมิลหรือเปล่าเพราะว่า ขอต่อ เพราะว่าขอต่อนี่มันเขียนว่าสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับคือสายบ่ฮอดเราก็ต้องมีขอต่อแบบนี้นะครับขอต่อสองทางนะครับเป็นขอต่อตรงนะครับ นี่ครับเขียนว่าสิบเจ็ดนะครับ อ๋อท่อสอง ท่อสองมิลก็เขียนว่าสิบเจ็ดผมก็งงครับ นี่ครับ พี่น้องเราเห็นไหมครับอาจจะมืดในเรื่องมื้อนี้เพราะแสงยังบ่มานะครับ เป็นคลิปแรกของปีใหม่ครับที่ผมไม่ได้เฮ็ดนะ ที่บ่าวธนามาเฮ็ดครับผมนี่ครับ ก็จะ ความยาวของแปลงนี้นะครับเราใส่ตัดแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่า ฝั่งนี้ผมก็สิเป็นหม้องย่างนะครับ ไปเอาของนะครับ ระหว่างเสานี่ก็สิห่างประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรครับผม สี่ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง หกช่อง เอ่อประมาณยี่สิบหกเมตรนะครับ นี่ครับมาฮอดนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นการวางสายน้ำหยดครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวจ่ายน้ำครับผม นี่ ต่อโดยระบบไฟฟ้านะครับจะมีตัวกล้อง ไฟฟ้านะครับก็ลงมานี่ครับ จะต่อโดยระบบไฟฟ้านะครับเป็น อันตรายครับเข้าใกล้ อาจจะถูกไฟดูดได้นะครับ จะเป็นหัวจ่ายแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ ตัวปรับน้ำตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเรื่องครับตัวเปิดน้ำนะครับ เราก็จะต่อสายแยกมาแบบนี้ครับ นี่ ตรงหัว ตรงหัวน้ำหยดนี่ก็จะห่างประมาณสามสิบเซนนะครับ ออกจากเมนใหญ่นะครับสายนี้ ตัวนี้ก็น่าจะ สายนิ้วนึงนะครับ นี่ สายเมนหลักเป็นสายนิ้วนึงนะครับ เมนย่อยครับนิ้วนึง อันนี้จะเป็นสายเมนใหญ่ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามนิ้วครับน่าจะสามนิ้วนะ ตัวนี้ครับ ครับมันก็จะมีขอต่อแบบนี้นะครับ ขอต่อนะครับ ต่อสายแผ่นสายพอกับต่อนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งระบบน้ำในการวางระบบน้ำวันนี้นะครับ บ่รู้ว่าสิปลูกหยังครับแต่ว่าอาจจะมีคลิปต่อไปนะครับว่าการปลูกควรสิปลูกหยังแล้วก็สิปลูกแบบใดนะครับ แล้วมื้อนี้ก็สิ นะครับต่อสายน้ำแบบนี้ นี่คือสายน้ำหยดครับที่ ที่ใส่ไปแล้วแล้วเพิ่นม้วนไว้เนาะ นะครับ เพิ่นม้วนไว้ ผมก็จะได้เคลียร์ออกแล้วครับเพราะว่ามันขวางทางเฮ็ดงานเนาะ ก็สิเคลียร์ส่วนนี้ให้มันแล้วก่อน เคลียร์ส่วนนี้ให้มันแล้วนะครับ น่าจะเอาฮอดแปลงนี้ เอาฮอดส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนเราก็จะไปเคลียร์กองไม้ตัวนั้นออกนะครับ นี่แหละครับงานมื้อนี้ งานแรกของปีใหม่ครับผม ของบ่าวธนานะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็เฒ่าแก่ก็ให้ไวน์ขวดหนึ่งครับแล้วก็ ขนมปังนะครับเนาะ กล่องหนึ่ง ไวน์ขวดหนึ่งขนมปังก้อนหนึ่งครับแต่ว่าขนมปังมันนั่นแหละแต่ไวน์กินบ่ได้ครับเปิดบ่ได้ครับ ผมมีแนวเปิดนะครับผมจักสิเปิดจังใดนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้อุดไว้เนาะตอนนี้ผมก็ต้องย้ายครับ ย้ายจากนี้ครับออกไปพุ่นครับ ของว่างๆนะครับ นะครับอัดคลิปก่อนเนาะอัดคลิปจากสิบนาทีเราก็สิย้ายนะครับ นี่แหละครับ ครับ เฮ็ดไป ครับ หลังจากที่เราวางสายยางเรียบร้อยนะครับ ได้หาแถวนะครับ สายยาง นี่ครับ ได้หาแถว ได้หาแปลง นี่นะครับ <coughs> แปลงหนึ่งก็สิมี แปลงหนึ่งก็สิยาวประมาณ ยี่สิบหกเมตรนะครับ ความกว้างของแปลงก็อยู่ประมาณเมตรยี่สิบครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตีแปลงนะครับ เพิ่งวางสายยางแล้ว ต้องรอคำสั่งจาก นายจ้างนะครับ ว่าจะได้ตีแปลงยามใดนะครับ นี่ครับ แปลงละสองเซนนะครับ สายน้ำหยด ไม่รู้ว่าเราสิเอาหยังมาปลูกนะครับ คือเพิ่นบอกให้เตรียมไว้นะครับ นะครับ คือคือมันก็จะมีแปลงเก่าอยู่แล้วนะครับ แปลงเก่าอยู่แล้วแค่เรายกแปลงขึ้นอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยกแปลงครับ เฮ็ดแบบนี้แล้วแล้วเราก็ รอครับ รอนายจ้างมาสั่งงานนะครับ เราก็เฮ็ดแนวใหม่ต่อนะครับผม ตอนเช้า หลังจากที่ผมวางท่อเสร็จแล้วก็มีการเปิดสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์ตัวนี้ สามารถฉีดน้ำได้ แปดเมตรนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางสี่เมตรนะครับก็ คันเป็นคิดเป็นวงกลมก็จะอยู่แปดเมตรนะครับ วัดจาก วัดจากโซนนี้นะครับ ไปโซนพุ่นนะครับ ประมาณแปดเมตรถึงสิบเมตรนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิวางห่างกันประมาณสี่เมตรนะครับ หัวสปริงเกอร์แต่ละหัวนะครับ มันสิสิโคบกันเลยนะครับ <coughs> ก็สิเปียกหมดสมอง เปียกจนฮอดแปลงพี่แล้วครับเปียก เบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่ หน้าเพิ่นแห้งครับ บ่เห็นถังน้ำนะครับมีแต่ท่อน้ำมาเลยนะครับ แต่ว่า ลักษณะว่าน้ำเพิ่นจะแห้งอีหลีครับ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปครับว่าอัน สิได้ตีแปลงแบบใดนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ การทำงานในประเทศอิสราเอลครับงานเกษตรนะครับ นี่ครับก็เปียกหมดเลยครับเพิ่น เพิ่นเปิดบ่โดนนะครับ ประมาณสามสิบนาทีครับ ตัวนี้ก็เป็นหญ้า นะครับ เป็นไม้ประดับตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นเครือนะครับต้องวางห่างกันครับบางสั้น เราสิไปก่อกันนะครับเอาไป ขายแล้วมันสิขายง่ายครับ สิเป็นหากนะครับตรงปลายมัน <coughs> นี่แหละครับงาน อย่างไร เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ กินข้าวมาแล้วนะครับกินข้าว รอบสิบโมง แล้วนะครับก็พักครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อไปผมก็สิไปปั้นขี้งัวนะครับ <coughs> เอาเบิ่งครับพี่น้อง <coughs> ว่าบ่าวธนานี่ ปั้นขี้งัวแบบใดเนาะ นะครับก็อัดมาหลายคลิปแล้วครับขี้งัวนี่ นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับผม